สามแชะยิ้มค่ะ ยิ้มเลยเอาอีกหนึ่งรูปหนึ่งสองสามยิ้มรูปสุดท้ายของน้องๆเย่นะคะนะลูก เย่นะเย่แล้วค้างนะลูกแบบพี่หนิงนะเดี๋ยวพี่หนิงจะทำเป็นตัวอย่างนะเย่แบบนี้นะคะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเย่ นี่หนึ่งกล้องใช่ไหมคะมีกล้องหน้าอีกหนึ่งกล้องนะลูกพร้อมนะ พร้อมแล้วหนึ่ง กล้องของโรงเรียนของเราด้วยนะคะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเย้ เรียบร้อย ถือตุ๊กตาไว้ลูก ถือตุ๊กตาไว้แน่นๆยิ้มไว้ด้วยยิ้มไว้ด้วย ขอเชิญนะคะคุณรักของเราด้วยค่ะขอเชิญปรบมือให้กับคุณรักด้วยค่ะ คุณรักของเราก็เป็นอีกหนึ่งแม่งานนะคะที่ อยู่ด้วยกันทุกๆปีวันนี้นะคะคุณรักก็ถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งรูปนั่นเองค่ะ เอาล่ะน้องๆอย่าลืมจับตุ๊กตาลูกพร้อมแล้วมองตรงกลางหนึ่งสองสามยิ้ม เอาละอีกหนึ่งรูปไหมคะอีกหนึ่งรูปเย่สุดเสียงเลยนะลูกอย่าลืมเย่ด้วยนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเย่ ขอเสียงปรบมือกับน้องๆโรงเรียนเหนือตะเลชายแดนบ้านต้นมะม่วงและกราบขอบพระคุณผู้บริหารจากธนาคารกรุงศรีรวมไปถึงขอบคุณคณะครูอาจารย์นะคะเดี๋ยวตอนนี้จะถึงช่วงเวลา